ขนมปังเนยสดค่ะ ขนมปังเนยสดนะคะ ก็มีส่วนผสมอยู่มากมายหลายอย่างนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าอย่างแรกมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกก็คือแป้งขนมปัง 4 ถ้วย แป้งเค้ก 1 ถ้วย ยีสต์ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายครึ่งถ้วย เกลือป่น 2 ช้อนชา นมผง 1/4 ถ้วย นมข้นจืด ครึ่งถ้วย น้ำเย็น 3/4 ถ้วย ไข่ไก่ 1 ฟอง เนยสดค่ะ อีกครึ่งถ้วย ขั้นตอนแรกในการทำนะคะ เราก็จะร่อนแป้งทั้ง2ชนิดรวมกันก่อนนะคะ ก็คือแป้งขนมปังกับแป้งเค้ก ร่อนทั้ง2ชนิดนะคะ รวมกันทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่ส่วนของของแห้งอื่นๆลงไป นมผง เกลือ น้ำตาลทราย แล้วก็ยีสต์นะคะ เคล้าให้เข้ากันเล็กน้อย จากนั้นนะคะก็จะนำไปใส่ในเครื่องผสม ซึ่งเราจะใช้หัวตีนะคะ เป็นรูปตะขอค่ะ ใส่ส่วนของแป้งแล้วก็ของแห้งทั้งหมดลงไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาเตรียมในส่วนของของเหลวกัน ก็ได้แก่น้ำนะคะ นมแล้วก็ไข่ ไข่ไก่นะคะ ตีพอแตกตัว ผสมทุกอย่างรวมกันเลยค่ะ เราจะเคล้าแป้งนะคะ ด้วยความเร็วต่ำนะคะ ให้แป้งนมยีสต์แล้วก็น้ำตาลกับเกลือเนี่ยเข้ากันก่อนนะคะ เราจึงจะใส่ส่วนของของเหลวลงไป จากนั้นนะคะ ตามด้วยส่วนผสมของของเหลว ค่อยๆใส่ลงไปเลยค่ะ สังเกตดูนะคะให้แป้งนะคะเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนกับน้ำนะคะ พอเข้ากันดีนะคะไม่เห็นแป้งเป็นนวลๆอยู่ตามขอบอ่างเนี่ยเราก็จะใส่ส่วนผสมสุดท้ายก็คือเนยสดลงไป ค่ะตอนนี้สังเกตนะคะว่าแป้งนั้นเริ่มรวมตัวเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ แล้วก็ค่อยๆใส่ส่วนของเนยสดลงไป เนยสดนี้นะคะนำออกจากตู้เย็นแล้วก็ทิ้งให้คลายตัวเล็กน้อยนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าวางลืมไว้นะคะเราสามารถใช้เนยที่เป็นอุณหภูมิห้องก็ได้ค่ะไม่จำเป็นต้องนำกลับไปแช่เย็นอีกครั้งหนึ่ง และหลังจากขั้นตอนที่เราใส่เนยสดลงไปแล้วนะคะเราก็จะตีแล้วก็นวดต่อไปเรื่อยๆนะคะด้วยความเร็วต่ำอย่างนี้นะคะนวดด้วยความเร็วที่สม่ำเสมอกัน ใช้เวลานวดประมาณ 25-30 นาทีค่ะเพื่อที่ว่าแป้งนั้นจะได้เหนียวแล้วก็เนียนมากขึ้นนะคะจากนี้นะคะเราก็จะนวดด้วยความเร็วประมาณนี้นะคะต่อไปเรื่อยๆจนประมาณ 25 นาทีค่ะ ค่ะขนมปังเนยสดนะคะตอนนี้นะคะก็ได้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำออกจากอ่างผสมนะคะ แล้วก็นำมาตัดเป็นก้อนนะคะก้อนละ 40 กรัม ค่ะแป้งนะคะที่เรานวดจนเนียนได้ที่แล้วนะคะจะต้องมีลักษณะเหนียวนะคะแล้วก็นำมาแผ่ได้เป็นแผ่นโดยที่บางๆโดยที่แป้งไม่ขาดนะคะ ค่ะ ตัดเป็นก้อนละ 40 กรัมนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราตัดไว้นะคะเป็นก้อนละ 40 กรัมแล้วนะคะเราก็จะนำมาคลึงเป็นก้อนกลมนะคะโดยใช้ฝ่ามือ นี่นะคะ แล้วก็วางเรียงไว้ ในการคลึงแป้งที่เราตัดมาแล้วนะคะเราควรจะเริ่มวางก้อนแรกนะคะแล้วก็ต่อด้วยก้อนที่2แล้วก็เดี๋ยวตามด้วยก้อนที่3นะคะควรจะเรียงให้เป็นระเบียบแล้วก็จำนิดนึงว่าก้อนไหนคือก้อนที่เราคลึงไปก้อนแรกนะคะเหตุผลที่เราต้องทำอย่างนี้ก็เพราะว่าในเมื่อถึงขั้นตอนของการใส่ไส้นะคะเราจะได้แป้งขนมปังที่เราคลึงก้อนแรกนะคะมาใส่ไส้ก่อนค่ะ คลึงเข้าหาตัวเองนะคะ ให้เป็นก้อนกลมอย่างนี้นะคะ ทำจนหมดแป้งทั้งหมดนี้เลยนะคะ จากตรงนี้นะคะเราจะพักไว้อีก 15 นาทีค่ะ ขนมปังเนยสดนะคะ หลังจากที่เราคลึงแป้งเป็นก้อนกลมๆนะคะ แล้วพักไว้ให้แป้งคลายตัวประมาณ 15 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มใส่ไส้เนยสดกันเลยนะคะ เราจะเริ่มจากแป้งก้อนที่เราคลึงไว้เป็นก้อนแรกนะคะ นำมาแผ่ออกนะคะ ค่ะ เราก็จะใส่วางไส้เนยสดนะคะ ลงไปตรงกลาง ตัดเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะ ไส้เนยสดนะคะ เวลาห่อเราต้องห่อให้มิดนะคะ เพราะว่าไส้เนี่ยถ้าโดนความร้อนในตอนที่เราอบแล้วเนี่ยมันจะ เนยจะไหลออกมาได้ง่ายมากนะคะ เราต้องบีบตะเข็บนะคะ ของขนมปัง ให้แน่นเลยค่ะ ก้อนที่2นะคะ แผ่แป้ง ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะ แล้วก็